เราอยู่ที่ท่าน้ำวัดพนัญเชิงนะคะ ก็ชมบรรยากาศริมน้ำเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ใครมาไหว้พระหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงก็แวะมาท่าน้ำกันค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมท่าเรือ ไปด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากวันนี้วันนี้ลมพัดไม่ค่อยเย็นเหมือนวันก่อนวันก่อนเรามาลมพัดแรง ก็ชมบรรยากาศทั่วๆไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มา มาดูปลาที่ท่าน้ำกันเพื่อน เดี๋ยวเราจะลงไป ดูปลากันนะคะ
เอาโยนหยิบหยิบโยนโยน โยนให้ปลาไปเดี๋ยวจะขึ้นเออ อ่าโยนเออเอา โยนไป นั่งทำไมลูกไปไป อ่ะโยนโยนโยน
ปลาสวายค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นท่า
ไปหมดแล้วไป
ท่าน้ำนะคะ บรรยากาศท่าน้ำ
ปลาไปหมดแล้วอ่ะโยน อ่ะโยน
วัดพนัญเชิงค่ะ
ไปขึ้นไปพอแล้ว ไปเดี๋ยวหลังมาใหม่ไปไป เออไป ไม่ไม่มานี่มั้ง ไป ให้หันปลาด้วยเดี๋ยวคุยกัน
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันก่อนนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย ตัวตึงวัดพนัญเชิงเหรอคะ ท่าน้ำวัดพนัญเชิงค่ะ อันนี้คือตัวตึงนะคะ ตัวตึงมานอนให้เกาสบายเลยค่ะทุกคน หนู นี่มันกลางทางนะลูก หนูจะนอนอย่างนี้ไม่ได้นะ นอกจากริมน้ำแล้วก็จะมีศาลเจ้าให้กราบไหว้บูชากันนะคะทุกคน สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริมท่าน้ำนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ